สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ถามคำเดียว 14 ปีชีวิตคนไทยเป็นยังไงบ้าง อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ ชินวัตร โพสต์ถึงรัฐประหาร 19 กันยา ทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี โพสต์ถึงรัฐประหาร 19 กันยา ขอฝากคำถามเดียวครับว่า 14 ปีมานี้ ชีวิตคนไทยโดยรวมๆเป็นยังไงบ้าง ประเทศไทยในสายตาโลกเป็นยังไงบ้าง เมื่อวันที่ 19 กันยายน นายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี โพสต์เฟซบุ๊กถึงวันครบรอบ 14 ปีของรัฐประหาร 19 กันยายนว่า 19 กันยายน 2563 วันนี้เป็นวันครบรอบ 14 ปีของรัฐประหาร ขณะผมมาประชุมสหประชาชาติ 19 กันยายน 2549 ผมขอฝากคำถามเดียวครับ ว่า 14 ปีมานี้ ชีวิตคนไทยโดยรวมๆเป็นยังไงบ้าง ประเทศไทยในสายตาโลกเป็นยังไงบ้าง เด็กๆที่อายุระหว่าง 20 ถึง 30 ปีในปัจจุบัน 14 ปีที่แล้ว เขาได้ยินได้เห็นพ่อแม่เขาคุยกัน ว่าเขากำลังมีงาน มีธุรกิจ มีรถ มีบ้าน แต่วันนี้เขาได้ยินว่าเขากำลังจะตกงาน ธุรกิจอยู่ไม่ได้ กำลังเสียรถ เสียบ้าน และตัวเขายังมองไม่เห็นอนาคตตัวเอง ถึงจะมีการศึกษาที่ดี เพราะวิธีคิดของเรากำลังถูกเอาเปรียบ โดยทุนนิยมโลกที่เรารู้ไม่เท่าทัน เราล้าสมัยในหลายด้าน ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะปรับวิธีคิดใหม่ ทั้งฝ่ายบริหารบ้านเมืองและการเมือง เพราะที่ผ่านมา 14 ปีแล้ว เราไม่ทันโลกจริงๆ มีแต่ถูกเอาเปรียบ โลกไม่เหมือนเดิม คิดแบบเดิมไม่ได้ นโยบายที่เคยใช้ในอดีต ปัจจุบันยิ่งใช้ยิ่งแย่ โดยเฉพาะโลกหลังโควิด จะเป็นโลกที่เห็นแก่ตัวมากขึ้นกว่าเดิม เพื่อนที่แสนดีจะหายากขึ้น ผมหมายถึงการเมืองระหว่างประเทศ ถึงแม้ผมจะไม่ได้ถือพาสปอร์ตไทย แต่ผมตระหนักตลอดเวลาว่าผมเป็นคนไทย รักคนไทย รักพื้นแผ่นดินไทยไม่เคยเปลี่ยนแปลง ทักษิณ ชินวัตร ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ